สวัสดีครับ พบกับการอัปเดตสินค้าสวยๆในช่วงเย็นทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้มีของสวยๆแล้วก็ราคาดีๆ น่าซื้อน่าเก็บสะสมนะครับ ทุกชิ้นมีใบรับประกันให้จากทางร้าน ถ้าพี่ๆนะครับชอบชิ้นไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Subscribe ช่อง YouTube เพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยนะครับสำคัญมากเลยถ้าพี่ๆท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ พี่ๆสามารถที่จะ กดเข้าไปที่ติดตาม เพราะว่าเวลาต้นลงอัปเดตนะครับ พี่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็ของจากทางร้านเนี่ยจะเป็นงานเก่างานมือสองในสภาพที่ดีพร้อมใช้และที่สำคัญคือราคาดีงามห้ามพลาดนะครับ วันนี้พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมของสวยๆกันครับ เรามาเริ่มกันที่งานชิ้นแรกนะครับ กับจี้หลวงปู่พรหมาเขมจาโรวัดสวนหินผานางคอยกรอบทองคำกรอบทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 16.05 กรัม องค์พระเนื้อโลหะนะครับ หน้ากว้างของจี้ 2.2 คูณ 2.8 เซนติเมตร ราคาขายบูชาเพียง 9,500 บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ องค์พระขนาดใหญ่กว่าเหรียญ5 บาทนะครับ ใส่แล้วบูชาเห็นชัด ใส่กับสร้อยลายสวยๆ ดูดีมากๆเลย ถ้าพี่ๆนะครับ เป็นศิษย์ของหลวงปู่พรหมาเขมจาโร วัดสวนหินผานางคอย องค์นี้พี่ๆบูชาได้เลยมาในสภาพที่สมบูรณ์ครับ กรอบทองคำเนี่ยเขาจะแกะลายได้อย่างสวยงามแล้วก็ใช้ทองเยอะ กรอบหนาไม่บางพี่ๆดูนะครับ ตามต้นได้เลยเห็นที่ฐานไหมครับ แล้วก็กรอบเนี่ยเขาจะแกะลายได้อย่างสวยงาม แล้วก็ห่วงแขวนมาในสภาพที่ดีห่วงแขวนหนาไม่บางนะครับ อย่างที่บอกเลยว่าองค์หลวงปู่เนี่ยขนาดใหญ่กว่าเหรียญ5ดังนั้นใส่แล้วสวยเต็มตานะครับ แล้วก็ถ้าพี่ๆนะครับศรัทธาหรือว่ากำลังมองหาซื้อไว้บูชาเองหรือจะให้เป็นของขวัญนะครับ ให้กับคนที่พี่ๆรักกด CF กดจองมาได้เลยครับ มากันที่งานชิ้นถัดไปนะครับ กับแหวนทับทิมเรือนเพชรฉลุลายงานเก่า ตัวเรือนจะเป็นทองคำนะครับ 75-90% น้ำหนักรวม 4.06 กรัม ประดับเรือนยอดด้วยทับทิมนะครับ แล้วก็เพชรจำนวน 44 เม็ด รวม 47 ตังค์ หน้ากว้างแหวน 1.0 คูณ 1.8 เซนติเมตร ขนาดแหวน 55 ราคาขายเบาหวิว 1,950 บาท รีบกด CF รีบกดจองเข้ามารัวๆได้เลย เบาจริงอะไรจริงนะครับ แล้วก็ใส่กับนิ้วต้น ใส่เทียบกับนิ้วก้อยก็ยังเห็นชัดเลย เห็นไหมครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาเป็นแบบเรียบๆนะครับ เน้นที่ความละเอียดในลวดลายเขาจะฉลุลายนะครับ ละเอียดละออ แล้วก็เพชรเกสรที่ประดับเนี่ยเม็ดเล็กๆแต่ก็เล่นไฟดีนะครับ ส่วนทับทิมด้านบน ตัวทับทิมเนี่ยจะเป็นสีชมพูเข้มนะครับ สีสวย สีเหมือนสีออกแนวบานเย็นนะครับ สีประมาณนั้น แล้วก็อยู่บนเรือนทองที่ แน่นหนาแข็งแรง เรือนทองหนาไม่บางนะครับ งานดีราคาถูกแต่ว่าได้งานที่มีคุณภาพ เหมาะมากๆที่จะ ไว้ใช้นะครับ ใส่ติดนิ้วใช้ได้ในทุกๆวัน แหวนแบบนี้พี่ๆใส่ทำกิจกรรมนะครับ ได้ในทุกๆวันด้วยความมั่นใจเลย เพราะว่าตัวเรือนของเขาเนี่ย จะไม่ได้ชูขึ้นมามากนะครับ ก็คือจะเป็นตัวเรือนที่เรียบๆ แล้วก็ใส่แบบเขาเรียกว่าอะไรสบาย ให้ความรู้สึกสบายใจที่จะใส่นะครับ นอกจากสบายใจที่จะใส่แล้ว ยังสบายกระเป๋าด้วย โอ้โห คุ้มที่สุดเลย กด CF กดจองมาเลยนะครับ มาต่อกันที่งานแหวนเพชรยอดประดับเพชรข้างนะครับ ตัวเรือนเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวมนะครับ อยู่ที่ 1.59 กรัม ประดับเพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ 0.44 กะรัตนะครับ แบ่งเป็นเพชรยอด 1 เม็ด ขนาดวัดหน้าเพชรนะครับ ได้ประมาณ 35 ตังค์เม็ดใหญ่เลย แล้วก็ประดับด้วยเพชรด้านข้างนะครับ อีกจำนวน 4 เม็ด รวมประมาณ 9 ตังค์ หน้ากว้างนะครับ 0.5 คูณ 1.0 เซนติเมตร ขนาดแหวน 50 ราคาขายส่งต่อ 13,950 บาท ราคาดีงามเหลือเกินกับเพชรยอดขนาด 35 ตังค์ บอกเลยว่าถูกจริงๆนะครับ ถ้าพี่ๆนะครับ เป็นคนนิ้วเล็กก่อนอื่นเลย ถ้าพี่ๆนะครับ นิ้วค่อนข้างเล็กประมาณ 50 กว่าอะไรอย่างนี้ ไม่เกิน 55 นะ ใส่แหวนวงนี้กำลังสวยเลย เพราะว่าตัวแหวนเนี่ยเม็ดขนาด 50 เม็ดขนาด 35 ตังค์ ถ้าพี่ๆนิ้วขนาดไม่เกิน 55 มันก็จะใส่แบบกำลังดีนะครับ ตัวเพชร ขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในตำหนิน้อยนะคะ สำหรับเพชรเม็ดใหญ่ส่วนเพชรด้านข้าง ก็เล่นไฟดีเช่นเดียวกัน ตัวเรือนมาในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ตัวเรือนเนี่ยไม่บุบบี้แล้วก็ก้านนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่ดีเช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นงานแหวนเพชรนะครับ ที่น่าซื้อในราคาเบาๆ ถ้าพี่ๆนะครับ ต้องการแหวนในราคาที่แบบซื้อหากันแบบง่ายๆ แบบราคาน่าคบหานะครับ แล้วก็อยากได้เพชรเม็ดใหญ่ๆ 35 ตังค์นี่ก็ถือว่า น่าซื้อนะครับ แล้วก็ใส่ติดนิ้วเห็นชัด ใส่ได้ในทุกๆวัน กด CF มาได้เลยครับ เรามาต่อกันที่งานแหวนเพชรเรือนมาคีประดับด้วยเพชรเม็ดใหญ่ๆกันบ้างนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 8.87 กรัมประดับเพชร รวมทั้งวง 3.34 กรัตแบ่งเป็นเพชรยอดนะครับ ตรงกลาง 7 เม็ด รวม 2.10 กรัตตกเม็ดละ 30 ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรข้างบนอีก 2 เม็ด รวม 40 ตังค์ ตกเม็ดละ 20 ตังค์ นอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรย่อยนะครับ อีก 42 เม็ด รวม 84 ตังค์ หน้ากว้าง 2.6 คูณ 1.7 เซนติเมตร ขนาดแหวน 50 ราคาขายส่งต่อคุ้มมากๆ 85,000 บาท ถ้าพี่ๆนะครับดูที่ ความเป็นเพชรที่ได้เพชรเม็ดใหญ่ๆ บอกเลยนะครับว่าแหวนวงนี้แค่ค่าเพชรกับทองก็ไม่ได้แล้ว ราคานี้คุ้มจริงๆ ตัวเพชรตรงกลางนะครับที่เป็นกระจุกเม็ดใหญ่ๆ เม็ดละ 30 ตังค์กับ 20 ตังค์เนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้นะครับ ส่วนข้างในเขาก็จะมีตำหนิจุดบ้างนะครับ จะเป็นจุดสีขาวตำหนิขาวนะครับบ้าง แต่โดยรวมสวยงามแล้วก็เล่นไฟดีนะครับ ส่วนตัวเพชรย่อยเล่นไฟไม่บอดเช่นเดียวกัน ราคาดีนะครับ เพราะว่าได้เพชรเม็ดใหญ่สำหรับแหวนมาคีแบบนี้อย่างที่ต้นเคยอธิบายในทุกๆคลิปนะครับ ก็คือ แหวนมาคีเนี่ยใส่แล้วจะทำให้นิ้วเราดูสวยแล้วก็ดูเรียวงามมากยิ่งขึ้น ยิ่งมาในรูปแบบที่ว่าใช้เพชรเม็ดใหญ่ๆ บอกเลยนะครับว่าใส่แล้วพี่ๆจะรู้สึกแบบ อิ่ม เขาเรียกว่าอิ่มเอมนะครับ เวลาเราใส่เพชรเม็ดใหญ่ๆเนี่ย เราจะรู้สึกดีเหมือนแบบ เฮ้ย ทำไมแบบมันวาวดี แบบมันสวยดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้ามาในราคาที่ดีๆแบบนี้ก็น่าซื้อนะครับ ถึงเพชร จะมีตำหนิตรงกลางบ้างนะครับ เป็นจุดขาวๆก็มีบ้างนะครับ แต่ความเล่นไฟแล้วก็ความเม็ดใหญ่เนี่ยกลบสิ่งเหล่านี้เลยนะครับ ใส่แล้วดูดี ใส่ติดนิ้วได้เลย หรือว่าใส่ออกงานก็ได้ครับ งานดีๆแบบนี้นานๆได้มาที ถ้าพี่ๆรักงานจิวเวลรี่ งานแหวนเพชรเรือนมาคี ได้เพชรเม็ดใหญ่ๆ กดจองมานะครับ เรามากันที่งานต่างหูกันบ้างนะครับ กับต่างหูบุษราคัมบางกะจะประดับเรือนเพชร ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75-90% นะครับ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 7.0 กรัม ประดับเรือนยอดนะครับ ด้วยบุษราคัมบางกะจะ 2 เม็ดรวม 2.93 กะรัตนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 1.18 กะรัตนะครับ แบ่งเป็นเพชรกลม 48 เม็ด รวม 48 ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรเหลี่ยมนะครับ อีก 70 เม็ด รวม 70 ตังค์ หน้ากว้าง 1.3 คูณ 1.6 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อ 32,500 บาท เห็นไหมครับว่าใส่ขึ้นหูเทียบกับหูแล้วไม่เล็กเลย เป็นขนาดที่ใส่กำลังเห็นชัด กำลังสวย ตัวบุษราคัมบางกะจะนะครับ จะเป็นสีเหลืองน้ำทอง สวยแล้วก็เล่นไฟดี ข้างในมีตำหนิเนื้อพลอยบ้างเล็กน้อย โดยรวมสวยงามเพชรที่ประดับก็เล่นไฟดีเช่นเดียวกัน งานฝังละเอียดกดจองมานะครับ มากันที่งานสร้อยข้อมือบุษราคัมสีน้ำแตงนะครับ เรือนทองงานเก่ากันบ้าง ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 7.95 กรัม ประดับด้วยบุษราคัมบางกะจะเผาเก่าสีน้ำแตงสวยงามมากๆหน้ากว้างนะครับ อยู่ที่ 0.8 เซนติเมตร ความยาว 16.5 เซนติเมตร ราคาขาย 18,500 บาท พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน ใส่เทียบกับข้อมือต้นก็ยังดูดีแล้วก็เห็นชัด เส้นไม่เล็กไม่บาง เป็นงานเก่านะครับ ที่ตัวชิ้นงานน่ะมาในสภาพที่แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ ตัวชิ้นงานนะครับ โดดเด่นแล้วก็ดูสะดุดตาด้วยตัวบุษราคัม บุษราคัมจะเป็นสีเหลืองแกมเขียวนะครับ เขาเรียกว่าสีน้ำแตง สีเนี่ยเล่นไฟเป็นสีออกแนวพาสเทล สีสบายตา อยู่บนตัวเรือนทองแบบนี้นะครับ ดูเข้ากันแล้วก็ใส่แล้วดูดี พี่ๆใส่ไว้ได้เลยในทุกๆวันนะครับ ยิ่งใส่ยิ่งสวย ยิ่งใส่ยิ่งมีเสน่ห์นะครับ เพราะว่าเป็นสร้อยข้อมืองานเก่า งานที่เป็นบุษราคัมสีน้ำแตงแบบนี้นานๆได้มาทีนะครับ ถ้าพี่ๆเป็นคนที่สะสมแล้วก็รักงานพลอยไม่อยากให้พลาดเลย ดูสภาพแล้วก็ความสมบูรณ์ ตัวสายสร้อยเนี่ยมาในสภาพที่ดีไม่บุบบี้ แล้วก็ตัวตะขอเนี่ยก็แน่นหนาแล้วก็สมบูรณ์ดีเช่นเดียวกัน ดูสีแล้วก็ดูน้ำของบุษราคัมประกอบไปด้วยนะครับ ด้านหลังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ตัวตะขอสวยงาม ตัวเรือนสวยงาม ความแน่นหนาแล้วก็ความแข็งแรงของชิ้นงานมาพร้อมกับความสวยงามของบุษราคัมจริงๆ ถ้ารักงานเก่า ชอบงานเก่า กด CF เข้ามารัวๆได้เลยครับ มากันที่งานสร้อยข้อมือดอกพิกุลเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 7.96 กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน 31 เม็ด รวมประมาณ 78 ตังค์ หน้ากว้างนะครับ ช่วงกว้างสุดอยู่ที่ 0.6 เซนติเมตร ความยาว 17.0 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเบามาก 25,500 บาท ดีงามจริงๆ สำหรับสร้อยข้อมือเส้นนี้นะครับ ดีไซน์สวย อันนี้ใส่เทียบกับข้อมือต้นนะครับ ก็จะได้ขนาดประมาณนี้ ถ้าเป็นข้อมือผู้หญิงก็สมบูรณ์แล้วก็สวยงามพอดิบพอดี ตัวเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี ข้างในก็สะอาดใช้ได้นะครับ ความเล่นไฟของตัวเพชรเนี่ย ดูดีนะครับ ถ้ามาในรูปแบบที่เป็นงานจิวเวลรี่ที่มีดีไซน์แบบนี้ ใส่ยังไงก็สวย ดีไซน์แบบนี้น่ารักครับ เขาจะดีไซน์ออกมาเป็นตัวสร้อยข้อมือกึ่งกำไล ตรงก้านเนี่ยเขาจะทำเป็นโค้งๆนะครับ ใส่ง่าย เพื่อให้สอดรับแล้วก็พอดีกับตัวด้านข้างของข้อมือเรา ส่วนตัวล็อกเนี่ย ก็มาในสภาพที่สมบูรณ์ เสริมความน่ารักด้วยตัวตุ้งติ้งกุญแจ เพิ่มความน่ารัก นอกจากตัวเพชรที่สวยงามแล้วก็ดูดีงานฝังเรียบร้อยแล้วนะครับ งานดีไซน์ของเขาก็ดูดีแล้วก็น่ามีไว้ใช้เช่นเดียวกัน งานดีๆแบบนี้ใช้ได้ทุกวันครับ ใส่ยังไงก็สวย ใส่เดี่ยวหรือว่าจะใส่คู่กับข้อมือเพชรหรือข้อมือพลอยเส้นอื่นก็ได้ ใส่ยังไงก็ดูน่ารักกด CF มานะครับ เรามากันที่งานจี้เพชรเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นปาหะน้ำหนักรวม 5.99 กรัม ประดับด้วยเพชร รวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 97 ตังค์ แบ่งเป็นเพชรเกสรเม็ดยอด 1 เม็ดขนาดประมาณ 20 ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบย่อยอีก 49 เม็ด รวม 77 ตังค์ หน้ากว้างนะครับ 2.9 คูณ 3.0 ขนาดใหญ่กว่าเหรียญ 5 บาทนะครับ เล็กน้อยราคาขายส่งต่อเบามาก 21,500 บาท พี่ๆที่สะสมงานเก่ารีบกด CF เข้ามารัวๆได้เลย ชิ้นงานสวยครับ เป็นจี้เพชรนะครับที่มีความละเอียดละออ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาเป็นเรือนดอกไม้ ตรงกลางที่เป็นเกสรดอกไม้จะใช้เพชรเกสรขาวแล้วก็เล่นไฟดีนะครับ ข้างในก็ตำหนิน้อย ส่วนด้านหลัง มาในสภาพที่สมบูรณ์อย่างที่พี่ๆเห็นเลย เห็นไหมครับ งานดีงานสมบูรณ์ พลิกมาที่ ด้านหน้าก็จะสังเกตได้ว่าเพชรกุหลาบที่ประดับโดยรอบก็เล่นไฟแล้วก็ไม่บอดเช่นเดียวกัน ห่วงแขวนมาในสภาพที่สมบูรณ์ครับ สามารถที่จะใช้นะครับใส่กับสร้อยคอ หรือว่าใส่กับโชเกอร์ ก็ทำให้ดูร่วมสมัย เป็นงานเก่าแท้ๆนะครับที่ผ่านกาลเวลามาแต่กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรกับความสวยงามของจี้นี้ได้เลย มีแต่ความสวยงามที่มากขึ้น ยิ่งใส่ยิ่งดูดีแล้วก็มีเสน่ห์แบบผู้ดีเก่าครับ ถ้าพี่ๆเป็นสายสะสมงานเก่างานโบราณจี้ชิ้นนี้อยากให้มีไว้เป็นของสะสมในกรุนะครับ มาต่อกันที่งานสร้อยข้อมือเรือนฉลุลายประดับเพชรงานเก่าตัวเรือนจะเป็นปาหะน้ำหนักรวม 15.05 กรัมประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 90 ตังค์แบ่งเป็นเพชรยอดเหลี่ยมเกสร 1 เม็ดขนาดประมาณ 10 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบย่อยอีก 64 เม็ดรวมประมาณ 80 ตังค์หน้ากว้าง 1.3 เซนติเมตรความยาว 16 เซนติเมตรราคาขายส่งต่อน่าจับจองที่สุด 22,500 บาท ดีงามมากๆเลยนะครับ สร้อยข้อมือเส้นนี้เขาจะมาคู่กันกับตัวจี้ชิ้นที่แล้วที่เป็นจี้ดอกไม้เพชรนะครับ แต่ว่า ต้นก็ แยกขายได้เผื่อพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากจะซื้อสร้อยข้อมือไว้อย่างเดียวก็สามารถที่จะ กด CF เข้ามาได้เลย ตัวชิ้นงานเนี่ยฉลุลายได้อย่างสวยงามเป็นลายพันพฤกษานะครับ ละเอียดอ่อนช้อยแล้วก็จะใช้เพชรทั้งเพชรเกสรตรงกลางแล้วก็เพชรกุหลาบเล่นไฟดีเล่นไฟแบบเพชรเหลี่ยมเก่ามาในตัวเรือนปาหะแบบใส่ง่ายๆใส่แล้วดูวินเทจสร้อยข้อมือแบบนี้เดี๋ยวนี้หายากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีมาต้นไม่ได้มานานแล้วชิ้นนี้เป็นงานเก่าที่ได้มาจากบ้านคนสภาพดีผ่านกาลเวลามาแต่ว่าเจ้าของเดิมใส่อย่างทนุถนอมน่ามีไว้ใช้จริงๆสามารถที่จะใส่นะครับกับชุดอะไรก็ได้ถ้าเป็นชุดที่ร่วมสมัยมันก็ดูวินเทจดีหรือว่าถ้าเป็นชุดไทยบอกเลยนะครับว่าเข้ากันอย่างที่สุดสำหรับชุดที่เป็นลูกไม้หรือว่าดูเป็นไทยๆนะครับงานดีๆแบบนี้ส่งต่อให้กับพี่ๆในราคาที่ถูกแล้วก็คุ้มจริงๆ เห็นสภาพไหมครับตัวสายสร้อยแล้วก็ตัวเรือนมาในสภาพที่พร้อมใช้สวยงามไม่บุบไม่บี้นะครับแล้วก็ตัวล็อกเนี่ยต้นเช็คให้แล้วแน่นหนากดล็อกเข้าไปแน่นดังกรึบเช่นเดียวกันแล้วก็ตัวเรือนแบบนี้สำหรับพี่ๆที่รักงานเก่าใส่แล้วแตกต่างจากคนอื่นแน่นอนครับ มากันที่งานชิ้นสุดท้ายประจำวันนี้นะครับ กับต่างหูทับทิมสยามประดับเพชร ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 3.44 กรัม ประดับเรือนยอดด้วยทับทิมสยามเผาเก่าพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับด้วยเพชรจำนวน 24 เม็ด รวมประมาณ 84 ตังค์หน้ากว้างนะครับ 1.1 คูณ 1.0 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มเพียง 25,500 บาท พี่ๆหลายท่านให้ต้นหาต่างหูนะครับ หรือว่างาน เครื่องประดับที่เป็นทับทิมสยามในราคาที่เบาๆ ชิ้นนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับ พี่ๆรีบกดจองรีบกด CF มาได้เลย เห็นไหมครับ ใส่ขึ้นหูแล้วเป็นขนาดที่เราใช้งานได้ในทุกๆวันจริงๆ ไม่ใหญ่ไป และก็ไม่เล็กจมหายไปกับใบหูนะครับ งานดีตัวทับทิมสยามตรงกลางเนี่ยจะเป็นทับทิมสยามเผาเก่า สีออก แดงแกมชมพูนะครับ แดงแกมชมพูแล้วก็เพชรที่ ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้ ตัวเรือนตัวก้านแล้วก็ตัวแป้นสมบูรณ์ดี งานดีๆแบบนี้นะครับ สามารถที่จะ ใช้งานได้ในทุกๆโอกาสทั้งการทำงานก็ทำให้ดูเรียบร้อยดูภูมิฐานรวมถึงใส่ออกงานก็ดูดีกด CF มานะครับ ดูสีนะครับของทับทิมสยามทั้ง2เม็ดแล้วก็ดูน้ำแล้วก็ความขาวของเพชรที่ตัดกันแบบนี้ อันนี้ต้นไทยกับแสงธรรมชาติทุกชิ้นนะครับ สีของเขาก็จะประมาณนี้เลย งานดีครับสำหรับพี่ๆที่รักงานทับทิมสยาม รีบกด CF เข้ามารัวๆได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่วันนี้ มาเยี่ยมชมแล้วก็มาเลือกซื้อสินค้าสวยๆกันที่หน้าร้านเป็นจำนวนมากนะครับ ต้นกับนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งสำหรับ วันนี้ก็ถ้าพี่ๆชอบชิ้นไหนนะครับ ต้นก็ย้ำอีกทีครับว่าแคปรูปภาพพี่ๆเพียงแคปรูปภาพแล้วก็ส่งมาทางไลน์เท่านั้นเองคุยทางไลน์จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยเพราะว่าต้นกับนิกเนี่ยจะคอยตอบพี่ๆทุกท่านนะครับให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ย้ำอีกทีว่าทุกชิ้นมีใบรับประกันให้จากทางร้านนะครับซื้อขายด้วยความสบายใจแน่นอนเพราะว่าชุบล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็คสภาพให้แล้วเรียบร้อยวันพรุ่งนี้เราอัปเดตเวลาตอนเย็นๆแบบนี้เช่นเดิมแล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย